สำหรับท่านที่ต้องการตกแต่งสวนแบบ formal garden หรือสวนแบบประดิษฐ์ที่มีการปลูกประดับต้นไม้และมีการตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในฟอร์มที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นกลมเป็นรีหรือเป็นรูปสัตว์ต่างๆนั้นต้นไม้ที่มีคุณสมบัติที่จะต้องถูกตัดแต่งอยู่อย่างสม่ำเสมอผลิยอดใหม่แล้วก็ทนทานต่อการตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มอยู่ในลักษณะนี้ ก็มีอยู่หลากหลายต้นเลยแต่ต้นที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมอย่างที่ว่าแล้วก็รวมไปถึงมีความโดดเด่นจากการให้ดอกที่แซมอยู่ในทรงพุ่มต่างๆเหล่านั้นจะต้องมีเจ้าเชอรี่แคระ ซึ่งให้ดอกสีชมพูสดใสแบบนี้ติดอยู่ใน list ด้วยแน่นอนถ้าหากท่านกำลังสร้างสวนแบบ formal หรือสวนแบบประดิษฐ์อยู่ หรือต้องการปลูกต้นไม้ที่ควบคุมทรงพุ่มให้เป็นพุ่มกลมพุ่มเหลี่ยมต่างๆเหล่านี้เชอรี่แคระเป็นตัวเลือกที่ดีเลยในตอนนี้เราไปรู้จักเชอรี่แคระให้เพิ่มมากขึ้นเราจะได้ปลูกเขาได้อย่างมีความสุขแล้วก็สมประโยชน์ในการนำมาปลูกประดับตกแต่งในบ้านเรือนนะครับ เช่นเคยครับ Muuyehn Studio ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าเชอรี่แคระเราก็ไปเริ่มต้นทำความรู้จักก่อนเลยว่าตัวเขาเองนั้นไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่เจ้าเชอรี่นั้นมีถิ่นกำเนิดที่กระจายกว้างมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในอเมริกากลางในอเมริกาใต้หรือแม้กระทั่งในเวียดนามก็มีบางสายพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในนั้นด้วยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าเชอรี่ ก็มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Malpighia glabra โดยชื่อสกุล Malpighia นี้ก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ชาวอิตาลีซึ่งเป็นผู้บุกเบิกสำคัญในการศึกษาเรื่องกายวิภาคของพืชหรือ Plant Anatomy นั่นเองสำหรับชื่อชนิด glabra ก็มาจากคำในภาษาละตินซึ่งมีความหมายว่าเรียบเนียนหรือไม่มีขนในที่นี้ก็มาจากสันฐานใบที่มีผิวเรียบไม่มีส่วนของขนขึ้นปกคลุมใบนั่นเองสำหรับการนำเจ้าเชอรี่แคระมาปลูกในบ้านเรือนถึงแม้ว่าเราจะเห็นเขาในฐานะของไม้พุ่มเตี้ยที่ถูกควบคุมทรงพุ่มมีความสูงประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรแต่แท้ที่จริงแล้วเขาเป็นไม้พุ่มสูงเลยนะครับในธรรมชาติถ้าเราจะปล่อยเข้าไปให้สูงเจริญเติบโตไปก็จะสูงได้ สองถึงสาม เมตรเลยและด้วยความเป็นไม้พุ่มสูงไม่ผลัดใบก็ยิ่งทำให้ตัวเขาเองจะเห็นพุ่มใบเขียวขจีชั่วนาตาปีแบบนี้แล้วค่อยๆทยอยทิ้งใบแก่ใบที่มีปัญหาหลุดร่วงลงมาเท่านั้นเอง จึงทำให้ได้รับความนิยมนำมาใช้ในการประดับตกแต่งในฐานะของไม้พุ่มที่ให้พุ่มใบเขียวขจีแล้วก็มีดอกเล็กๆแซม สำหรับตัวสันฐานต้นนะครับถ้าเรามองเข้าไปในตัวของลำต้นสีน้ำตาลแล้วก็อาจจะมีจุดขึ้นอยู่เต็มตัวลำต้นเลยต่างๆเหล่านั้นเป็นเลนติเซลหรือเป็นช่องเปิดที่แลกเปลี่ยนอากาศกับภายนอกของตัวต้นเจ้าเชอรี่แคระนั่นเองโดยธรรมชาติแล้วเจ้าเชอรี่แคระก็เป็นต้นไม้ที่มีการแตกกิ่งก้านหนาแน่นมากๆผิวเปลือกต้นเรียบแล้วก็มีลักษณะขรุขระเล็กน้อยสีของลำต้นก็คือมีสีเทาหรือน้ำตาลอ่อนๆใบที่เราเห็นอยู่นั้นเป็นใบเดี่ยวขึ้นเรียงตรงข้ามใบแต่ละใบนั้นก็จะมีลักษณะเป็นใบรูปไข่หรือรูปรีมีก้านสั้นๆปลายใบมนหรือแหลมเล็กฐานใบค่อนข้างสอบกลมเข้ามา แล้วก็ขอบใบเรียบใบมีสีเขียวเข้มเลยมีผิวมันด้านล่างก็จะมีสีใบ drop กว่าเห็นเส้นใบได้อย่างชัดเจนเลยและสิ่งที่ทำให้พุ่มใบของเจ้าเชอรี่นั้นได้รับความสนใจก็คือเขาจะเป็นต้นไม้ที่ทยอยออกดอกอยู่ต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยรูปแบบของการออกดอกนั้นมีทั้งดอกเดี่ยวแล้วก็ออกเป็นช่อกระจุกเล็กๆดอกนั้นมีกลีบดอกสีชมพูนะเป็นกลีบดอกบางจำนวนห้ากลีบตัวกลีบดอกนั้นก็มีขอบหยักเล็กน้อยมีเกสรตัวผู้เรียวยาวและมีสีเหลืองตัดไปด้วยกันดีกับสีชมพูของกลีบดอกนั่นเองการออกดอกสีชมพูเล็กๆนี้ทำให้เราเพ่งพินิจพิจารณาไปในทรงพุ่มนั้นก็จะมีรายละเอียดของสีชมพูปรากฏโดดเด่นขึ้นมาแทรกอยู่ท่ามกลางทรงพุ่มด้วยก็ทำให้ทรงพุ่มของเจ้าเชอรี่แคระนั้นน่าสนใจไม่น้อยเลยครับอย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าเจ้าเชอรี่แคระนั้นจะอยู่ในฟอร์มนี้ตลอดไปนะครับ ถ้าหากเราไม่ทำการตัดแต่งกิ่งเขาเลยแล้วเราก็ปลูกปล่อยเขาทิ้งไว้แล้วโดยที่ปล่อยทรงพุ่มให้เขาเจริญเติบโตต่อเนื่องไปถึงแม้ว่าจะมีชื่อว่าเชอรี่แคระแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่ในลักษณะนี้แบบชั่วนาตาปีถ้าเราปลูกเขาโดยที่ไม่ทำการตัดแต่งกิ่งเลยเขาก็สามารถจะเจริญเติบโตสูงเป็นไม้พุ่มสูง สองถึงสาม เมตรได้เช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้ถ้าหากเราจะปลูกเขาในฟอร์มแคระก็จำเป็นที่จะต้องตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มไว้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปว่าในเรื่องของการดูแลรักษาเราไปรู้จักดินปลูกแล้วก็ตำแหน่งแห่งที่ในการปลูกของเขาก่อน ถ้าสามารถจะเลือกพื้นที่ปลูกเจ้าเชอรี่แคระในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันแบบนี้ได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเลยหรือถ้าจะย่อหย่อนลงมารับแสงแดดบางส่วนของวันสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันแบบนี้ก็สามารถจะพอปลูกได้แต่ถ้าปลูกในพื้นที่ได้รับแสงแดดน้อยกว่านี้เช่นร่มรำไรไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าฟอร์มจะเริ่มไม่มีใบแน่นแบบนี้แล้วจะเริ่มยืดยาวตัวกิ่งขึ้นแล้วก็ใบก็จะอ่อนย้วยปลกลงแบบนี้จะทำให้ฟอร์มที่เราต้องการปลูกเขาควบคุมให้เป็นพุ่มแน่นจะหมดเสน่ห์ไปเลยครับเพราะฉะนั้น ในพื้นที่แสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุดสำหรับเรื่องของการปรุงวัสดุปลูกก็ขอให้ร่วนระบายน้ำดีมีอินทรีย์วัตถุสูงๆถ้าเราปลูกร่วมไปกับต้นไม้อื่นๆแนะนำว่าพูนเนินดินให้สูงกว่าบริเวณโดยรอบสนามหญ้าสักนิดหนึ่งจะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็มั่นใจว่าในช่วงฤดูฝนที่มีน้ำท่วมขังนั้นก็จะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมขังชื้นแฉะนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องการให้น้ำให้น้ำทุกวันเลยอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งจะช่วยรักษาอัตราการเจริญเติบโตของเขาต่อเนื่องไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งฤดูแล้งก็รดน้ำต่อเนื่องไปถ้าในช่วงฤดูแล้งที่มีอากาศร้อนมากๆถ้าสามารถทำได้รดน้ำสองครั้งต่อวันก็จะยิ่งดีเลยครับทำให้เขาไม่ชะงักการเจริญเติบโตนั่นเองสำหรับเรื่องการให้ปุ๋ยใช้อินทรีย์วัตถุเพียงอย่างเดียวได้เลยนะครับโดยสามารถจะให้ทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักได้เลยโรยลงไปที่บริเวณผิวโคนต้นนอกจากนี้ถ้าเราต้องการให้เขามีการแตกยอดใหม่ๆอย่างต่อเนื่องโดยจะใช้ปุ๋ยทางใบก็ได้เช่นเดียวกันฉีดพ่นลงไปในช่วงเช้าๆนะครับ ก่อนอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาแบบนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการให้ปุ๋ยทางใบเลยถ้าหากอยากจะรู้ว่าปุ๋ยทางใบคืออะไรและมีวิธีการใช้อย่างไรลองคลิกที่การ์ดที่มือเย็นแนบไว้แล้วนะครับมือเย็นทำคลิปนี้ไว้แล้วอธิบายไว้อย่างครบถ้วนเลยต่อมาเป็นเรื่องของการตัดแต่งกิ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆและต้องทำบ่อยๆสำหรับท่านที่ต้องการปลูกเขาควบคุมทรงพุ่มไว้เป็นพุ่มกลมพุ่มเหลี่ยมปลูกประดับไว้ในสวนแบบ formal หรือสวนแบบธรรมชาติที่เราต้องการมีบางส่วนที่เป็นไม้พุ่มกลมแบบนี้การใช้กรรไกรแบบยาวนะครับในการตัดแต่งเล็มอยู่เสมอถ้าเป็นไปได้ทุกเจ็ดวันเลยแต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆขอเป็นทุกสิบห้าวันเพื่อที่จะทำให้เราจะเห็นพุ่มใบแน่นแล้วก็กอดกันเป็นพุ่มกลมแบบนี้ทั้งนี้ถ้าเราปล่อยให้เขาเลยระยะเวลาไปเป็นเดือน เราจะเห็นกิ่งบางกิ่งชูดยาวออกมาแล้วก็จะทำให้การตัดแต่งกลับไปเป็นทรงพุ่มกลมที่เราต้องการจะทำได้ยากขึ้นต่อมาเป็นเรื่องของโรคและแมลงครับในช่วงฤดูฝนให้ระมัดระวังเรื่องของการเข้าโจมตีโดยเชื้อราและแบคทีเรียต่างๆถ้ากังวลแล้วก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีนะครับมือเย็นแนะนำให้ใช้ไตรซานแล้วก็ลามิน่าผสมน้ำฉีดพ่น โดยผสมเข้าด้วยกันเลยนะครับฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆถ้ามีการระบาดแล้วก็ใช้สักสองรอบห่างกันสักห้าวันแบบนี้ตัวไตรซานแล้วก็ลามิน่าจะจัดการกับเชื้อราหรือแบคทีเรียสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการใบจุดใบไหม้ต่างๆเหล่านั้นได้ดีมากๆโดยที่ไม่ทิ้งสารเคมีไว้นะครับ นอกจากนี้เราอาจจะพบเจอการเข้าทำลายของบุ้ง หรือหนอนผีเสื้อที่มีขนยุบยับยุบยับที่ตัวนะครับเป็นสิ่งที่เจ้าหนอนบุ้งต่างๆเหล่านี้ชื่นชอบเจ้าเชอรี่เลย ก็สามารถจะจัดการด้วยไลนิ่งฉีดพ่นลงไปนะครับขอให้ ฉีดพ่นลงไปให้ทั่วทุกซอกทุกมุมใบเลยพอหนอนเหล่านี้เข้ามากัดกินใบเขาก็จะตายไปภายในห้าชั่วโมงซึ่งทั้งลามิน่าทั้งไตรซานแล้วก็ไลนิ่งไม่ใช่สารเคมีนะครับ ใช้ได้บ่อยไม่ต้องกังวลว่าจะสร้างอันตรายโดยทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเรานะครับถ้าท่านมีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวัน ต้องการหาต้นไม้ที่ปลูกเป็นไม้กระถางที่ปลูกควบคุมทรงพุ่มไว้หรือสวนกลางแจ้งที่มีแสงแดดเต็มวันแล้วก็อยากจะได้ต้นไม้ที่มีพุ่มกลมๆแบบนี้เจ้าเชอรี่แคระก็เป็นตัวเลือกที่ดีนอกจากจะให้พุ่มใบแน่นแล้วก็ยังมีดอกสีชมพูแซมกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักมากๆเลยครับเชิญชวนให้ทุกท่านได้หามาปลูกกันหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้และประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านี้ได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้ให้เป็นอันตรายต่อตัวเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ สามารถสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยนอกจากนี้แล้วสามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับสาระในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด Subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยรวมไปถึงถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังเสาะแสวงหาต้นไม้พุ่มใบแน่นให้ดอกสีชมพูกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเคมประเทศไทยแล้วก็เชอรี่แคระลาท่านไปแล้วนะครับพบกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ